อย่างนี้ นะผมอธิบายนิดนึงนะท่านที่บอกว่าคุณต้นเนี่ยต้นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลวงพ่อทอง นะวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมากระแสร้อนแรงนะผมก็เชื่ออย่างที่ท่านบอกนะ นะผมเชื่อแบบที่ท่านบอกนะเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ย นะน่าจะจ่อเบอร์สองฮะ นะเบอร์สองรองจากหลวงพ่อพัดนะ นะหลวงพ่อทองเนี่ยน่าจะจ่อเบอร์สองรองจากหลวงพ่อพัดที่ว่าจะมีผู้คนแห่ไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเยอะ แล้ววัตถุมงคลมีโอกาสนะ ของหลวงหลวง นะของหลวงพ่อทองเนี่ยมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะขายได้และมีโอกาสที่ขยับเพราะหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานดีมาก นะพื้นฐานดีมากเลยนะครับแล้วก็นะถ้าวัตถุมงคลทำโดนเนี่ย ทำออกมาพิมพ์สวยทำออกมาโดนผมว่ามีกระแสแน่นอนนะครับหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับนะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะว่าปกติเนี่ย พระเกจินะนามมงคลนะครับนะอย่างหลวงพ่อรวยเห็นไหมฮะ นะกระแสมาโอ้โหนี่หลวงพ่อทองอ่ะ นะหลวงพ่อทองเนี่ยชื่อท่านชื่อท่านได้อยู่แล้วนะพอดูจากชื่อได้เนี่ยท่านมาดูอันดับต่อมาก็คือว่า นะท่านเป็นเกจิที่ได้รับการยอมรับจากลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมค่อนข้างมากทีเดียว ตอนที่ท่านอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ตอนนั้นเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็ไปหาท่านเยอะนะ แล้วก็วัตถุมงคลก็ได้รับความนิยม นะหลวงพ่อทองบุคลิกลักษณะรับแขกฮะ อันเนี้ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ นะทำให้ท่านดูโดดเด่น รับแขกยังไงฮะนะหลวงพ่อทองเนี่ยจะมีความเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาแล้วการพูดนะเจรจาเนี่ยนะหลวงพ่อมีมีความเมตตาแล้วก็มี มีลักษณะเหมือนกับว่านะหยอกล้อลูกศิษย์นะครับแบบนะเป็นกันเองอะ เป็นกันเองแล้วไม่เลือกนะผมเห็นอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านไม่เลือกเนี่ย ไม่เลือกปฏิบัติขนาดท่านยุ่งๆนะ นะอย่างวันมีวันที่คุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ย เอาพระไปเสกนะครับเอาพระไปเสกวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อทองจะยุ่งมาก นะคนจะมากันเยอะแล้วหลวงพ่อทองเนี่ยจะยุ่ง แต่หลวงพ่อทองท่านก็ไม่ นะไม่ทิ้งชาวบ้านธรรมดานะครับ ท่านไม่ทิ้งชาวบ้านธรรมดาจริงๆท่านปฏิเสธก็ได้นะ นะมอเตอร์ไซค์นะชาวบ้านเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ป้ายแดงด้วยนะมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยป้ายธรรมดามาให้เจิม มาให้ท่านเจิมนะถ้าเป็นถ้าเป็นลูกศิษย์ที่มีลูกศิษย์กันหรือถ้าเป็นลักษณะที่ท่านไม่ไม่รับแขกมากเนี่ยวันนั้นยุ่งมากท่านปฏิเสธได้นะ ท่านบอกเอาไว้วันอื่นค่อยมานะวันอื่นค่อยมาวันนี้ยุ่งเลยไว้วันอื่นค่อยไอ้นี่นะมาเจิมก็ได้ ท่านไม่นะฮะขนาดท่านยุ่งนะครับท่านก็เตรียมนะเตรียมขันน้ำมนต์เตรียมอะไรแล้วก็มาเจิมให้อะไรให้นะแล้วก็ให้พรด้วย นี่คือความเมตตาของหลวงพ่อทองนะครับ นะความโดดเด่นของหลวงพ่อทองเนี่ยผมว่า นะผมว่ามีเยอะทีเดียว นั้นถ้ามองมองจากตรงนี้เนี่ยนะครับระยะนี้ต่อไปเนี่ยหลวงพ่อทองผมว่าโดดเด่น นะโดดเด่นค่อนข้างมากผมเคยพูดแล้วนะฮะ ผมพูดมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีนะนะตั้งแต่มกรา เรื่องหลวงพ่อทองตอนนั้นเนี่ยยังยังขยับนะอะไรไม่มากด้วยซ้ำนะครับตอนที่ผมพูดตอนนั้นเนี่ยนะคุณบอยท่าพระจันทร์ยังไม่ได้ไปขออนุญาตจัดสร้างเลยนะ ที่พูดถึงหลวงพ่อทองเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะคุณบอยยังไม่ได้ขออนุญาตจัดสร้างเลยแล้วพอตอนตอนหลังเนี่ยมีคนไปขออนุญาตจัดสร้างเยอะ หลวงพ่อทองเนี่ยนะ แล้วหลวงพ่อทองเนี่ยดูแล้วนะครับหนทางสดใสมากผมไม่แปลกใจนะครับที่ท่านบอกว่าตอนนี้หลวงพ่อทองนะร้อนแรงนะในในวัตถุมงคลมีคนไปขออนุญาตจัดสร้าง แล้วก็มีนะวัตถุมงคลออกมานะผู้คนสนใจ เพราะว่าของท่านเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนผมเคยบอกนะครับว่า ถ้าวัดนะวัดบ้านไร่เนี่ย ถ้าเป็นองค์อื่นนะขึ้นนะขึ้นที่วัดบ้านไร่หรือที่โคราชเนี่ยนะถ้าเป็นถิ่นใกล้ๆวัดของ หลวงนะหลวงพ่อคูณเนี่ยผมว่ายากนะ ยากแล้วถ้าไปขึ้นที่วัดบ้านไร่ยิ่งยากใหญ่เลย เพราะว่า หลวงพ่อคูณท่านทำไว้ดีมาก ท่านทำไว้ดีดีจนที่เรียกว่านะใครที่จะขึ้น ลำบากอะนะลำบากแต่ว่าทำไมหลวงพ่อทองถึง ถึงขึ้นได้ถึงมาได้เพราะว่าหลวงพ่อทองเนี่ยท่านเป็นสายของหลวงพ่อคูณโดยตรงและท่านอยู่กับหลวงพ่อคูณมาก่อน ท่านได้รับวิชาจากหลวงพ่อคูณผมก็ถามนะมีคนเข้าไปดูคลิปที่ผมพูดคุยกับหลวงพ่อทองนี่เยอะมากนะครับตอนนี้เข้าไปดูที่ใน ใน YouTube ที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์หลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองผมไม่คิดว่าหลวงพ่อทองจะเมตตาผมขนาดนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่อทองแบบแบบเปิดใจแบบเป็นกันเองนะท่านก็เป็นกันเองแล้วก็บอกนะบอกทุกอย่างพูดคุยทุกอย่าง แม้เรื่องราวที่มีนะมีในช่วงที่หลวงพ่อคูณยังอยู่ ผมก็ถามว่าเคยมีปัญหาอะไรกับหลวงพ่อคูณไหมท่านบอกไม่มี มีแต่งอนกันบ้างเท่านั้นเอง นะมีแต่งอนกันบ้างนะงอนก็คือว่าอาจจะนะอาจจะมีมีการนะเอ่อไม่พูดไม่จากันบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับมีงอนกันบ้าง นะแต่เรื่องทะเลาะไม่มีฮะ เพราะว่าหลวงพ่อคูณท่านเมตตาหลวงพ่อทองมาก เพราะว่าท่านบอกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยเป็นพระที่ว่านอนสอนง่าย แล้วก็เป็นพระที่สนใจ อย่างเรื่องของอักขระยันต์เนี่ยท่านสนใจเป็นพิเศษ ท่านจารอักขระยันต์ให้หลวงพ่อคูณตลอด นะหลวงพ่อคูณ นะหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับท่าน จารอักขระยันต์วัตถุมงคลนะครับท่านจาร จารไม่หมดหรอกนะครับเพราะวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณสมัยเมื่อก่อนเยอะมาก มือจารนะหลวงพ่อทองเนี่ยจะเป็นมือจารให้ นะหลวงพ่อทอง จาร อักขระ ผมก็ต้องถามหลวงพ่อทองว่า แล้วอย่างนี้จะดูยังไง จะแยกออกยังไงระหว่างอักขระของหลวงพ่อคูณกับอักขระของหลวงพ่อทองบนเหรียญหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อทองบอกว่าถ้าเป็นของหลวงพ่อคูณเนี่ยลายมือจะไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อทองลายมือจะออกสวยหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อทองท่านฝึกมานะฝึกมาแล้วอายุท่านยังไม่เยอะท่านยังหนุ่ม ส่วนหลวงพ่อคูณเนี่ยอายุท่านมากแล้วเวลาท่านจารเนี่ยการจารจะต้องลงน้ำหนักนะลงน้ำหนักแล้วถ้าอายุมากมือไม้ก็จะสั่นก็ออกมาก็จะไม่ค่อยสวยแต่ของหลวงพ่อทองจะสวย นี่คือสิ่งที่นะมีการนะแยกนะแยกระหว่างนะใครเป็นคนจารได้นะถ้าองค์นี้นะลายมืออย่างนี้เป็นของหลวงพ่อทองลายมืออย่างนี้เป็นของหลวงพ่อคูณ แล้วหลวงพ่อทองเองท่านก็เล่าอีกนะครับว่าการจารอักขระไม่ใช่มาจารกันมั่วๆนะ ไม่ใช่นึกจะจารก็จารนะท่านบอกว่าจริงๆครูบาอาจารย์เนี่ยได้บอกไว้วิธีการจารวัตถุมงคล การจารวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองท่านบอกว่าจะต้องนั่งแล้วเอาเอาส้นเนี่ยนะยันไว้ที่ ที่ก้น นะเขาเรียกว่าอุทวาร นะครับเขาเรียกอุทวารส่วนลิ้นเนี่ยเดาะไว้บนเพดานนะอุดเหมือนกันนะกั้นหายใจแล้วก็จาร นี่คือวิชาที่หลวงพ่อทองบอกแต่หลวงพ่อทองท่านบอกว่าตอนหลังเนี่ยการอุดเนี่ยนะใช้ส้นเท้าอุดทวารเนี่ยทำค่อนข้างจะลำบากแล้วเพราะว่า นะเพราะว่าวัตถุมงคลที่มาให้ท่านจารเนี่ยมันเยอะ นะเยอะท่านเลยต้องนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะแล้วก็จาร นี่คือหลวงพ่อทองนะครับ แล้วหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับท่านเมตตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอด ไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกรับ ถามว่ามีไหม มีไหมเกจิที่เลือกรับลูกศิษย์เนี่ย นะคือเกจิส่วนใหญ่เนี่ยท่านไม่ได้เลือกรับลูกศิษย์หรอก แต่ลูกศิษย์เนี่ยจะเป็นคนเลือกให้ท่าน นะลูกศิษย์จะเป็นคนเลือกให้ท่านแต่ในหลวงพ่อนะหลวงพ่อทองไม่มีไม่มีลูกศิษย์มาคอยเลือกให้ท่านใครจะเข้ามาก็ก็ก็เข้ามาหาท่านได้นั้นถ้าคนมีลูกศิษย์ที่คอยเลือกให้ท่านเนี่ยลูกศิษย์ก็จะดูนะครับนะจะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวจะดูการขับรถจะดูนะจะดูอำนาจวาสนาที่เขามาแล้วก็เลือกให้เข้าหาได้ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมบอกว่าอย่างนี้เนี่ยบางทีมันกระเทือนเกจินะครับ คือเกจิทุกรูปต้องมีความเมตตากับผู้คนแบบไม่เลือกชั้นวรรณะเพราะทุกคนเนี่ยนะครับมีความเดือดร้อนได้เสมอฮะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนนะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่มีนะทุกคนมีความทุกข์เกิดขึ้นได้แล้วเมื่อมีความทุกข์ที่พึ่งของเขาก็คือพระ แล้วก็เป็นพระเกจิที่เขาศรัทธา นะอย่างหลวงพ่อทองเนี่ยเห็นนะครับว่าผมว่าอนาคตนะในเรื่องของกระแสหรือนะในเรื่องของวัตถุมงคลหลวงพ่อทองไปได้ครับ แล้วไปได้ดีด้วยผมจะบอกให้นะฮะ นะจำคำผมไว้นะครับนะหลวงพ่อทองยังไปได้ดีนะครับ แล้วจะมีการขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อทองแต่ข่าวว่านะครับ ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดสร้างนะขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยนะเยอะพอสมควรแล้วนะถ้าใครไปขออนุญาตตอนนี้น่าจะเป็นปีหน้าฮะ นะน่าจะเป็นปีหน้าถึงจะได้จัดสร้างนะครับ อันเนี้ยที่นะที่ได้ยินได้ได้ฟังมานะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนั้นเนี่ยใครขออนุญาตไว้ก่อนนะก็อาจจะได้ปีนี้แต่ถ้าใครยังไม่ได้ขออนุญาตหรือเพิ่งไปขออนุญาตอาจจะเป็นปีหน้า เพราะว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับนะต้องมีนะถ้าซ้ำซ้อนกันเยอะๆเนี่ยผมบอกว่ามันก็มันก็เหนื่อยฮะ มันเหนื่อยกับนะกับคนที่เปิดจองมันเหนื่อยกับนะพระเกจิองค์นั้นๆด้วยนะครับ นะอย่างตอนนี้นะผมบอกเลยนะครับว่านะที่ท่านบอกนะท่านบอกเนี่ยนะว่า หลวงพ่อทองตอนนี้ร้อนแรงผมเชื่อท่านฮะ นะผมเชื่อท่านเพราะว่า ผมดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าผมพูดมาตั้งแต่ ผมพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับหลวงพ่อทองเนี่ย นะด้วยว่าผมรู้เพราะว่าหลวงพ่อทองเนี่ยผมเคยไปหาท่านที่ชัยภูมิ ท่านเก่งเรื่องเลขผานาทีนี่ท่านก็เก่งนะครับ นะท่านเก่งหลายอย่างนะหลวงพ่อทองแล้วเอาจริงๆเนี่ยถ้าไปดูไปดูวัตถุมงคลของท่าน มีวัตถุมงคลเก่าๆออกมาหลายรุ่นนะครับที่ท่านเคยสร้างไว้มีคนเอาไปทำเป็นหนังสือนะรวมเล่มนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะแล้วรวมเล่มเนี่ยนะครับ ต่างที่ต่างประเทศนักสะสมชาวต่างประเทศเขานิยม นะวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยจะต้องเป็นการแยก นะเป็นการแยกเพราะว่าอันนะรุ่นนั้นเนี่ยเป็นนะเป็นรุ่นที่ออกที่ชัยภูมิ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนะรุ่นที่เสกในปัจจุบันเนี่ยนะหลวงพ่อทองมาอยู่ วัดบ้านไร่ นั้นเนี่ยรุ่นนี้ที่เสกก็ต้องเป็นของ บ้านไร่ นะครับตอนนี้นะการเล่นก็ต้องมาเล่นนะในรุ่นแบบนี้ ส่วนอันเก่าเนี่ยเขาก็ยังเล่นอยู่นะยังเล่นอยู่นะท่านเคยได้ยินหลวงพ่อเปิ่นไหมครับนะหลวงพ่อเปิ่นก็วัดเก่าก็มีฮะ นะเกจิหลายๆองค์ท่านดูเนี่ยฮะนะมีทั้งวัดเก่าวัดใหม่ที่เขาเล่นนะครับนะบางบางองค์ก็นะเล่นของวัดโน้นบางองค์เล่นของวัดนี้นะครับนะนี่ก็คือว่านะเกจิเนี่ย บางที่ท่านไปอยู่หลายวัดนะท่านไปอยู่วัดโน้นท่านไปอยู่วัดนี้นะครับก็มีการทำวัตถุมงคลออกมาก็ออกมาในนามของแต่ละที่แต่ละที่ นะหลวงพ่อทอง ระยะ ผมว่ายังไปได้ในช่วงนี้น่าจับตามองครับ
หลวงพ่อเขียนได้ภาษาขอม
อ๋ออ๋อ
แต่เวลาอ่านจะได้คล่องรู้
อ๋อ
หลังจากนั้นมาเขียนสวยกว่าหลวงพ่อคูณอีกเลยสั้นเลย
ให้เขียนตลอดเลย <laughs> หลวงพ่อเออเขาลือกันว่าหลวงพ่อเนี่ยเขียนเนี่ย เหรียญดังๆของหลวงพ่อคูณหลายรุ่นที่หลวงพ่อเป็นคนจารจริงไหมครับพ่อ
ก็มีจานหลายอยู่
อ๋อในปัจจุบันเนี่ย
ดูก็ดูลักษณะก็ได้ถ้าตัวไหนเชิงชี้ เหล็กจานเชิงไม่สวยนั่นหลวงพ่อ
อ๋อ เออแต่ถ้าสวยเนี่ยก็ของหลวงพ่อ
เพราะ ถ้าสวยๆก็มีหลวงพ่อแล้วก็เจ้าคุณนุชหนึ่ง
อ๋อเป็นคนจาร